บ้านนะ บอนสีสวัสดีค่ะสวนของเราตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะคะสำหรับคลิปนี้เป็น EP ที่ สองร้อยสาม นะคะแอมจัดเป็นโปรเคลียร์ตู้นะคะซื้อครบ ห้า ต้นเราจะส่งให้ฟรีอีกเช่นเดิมนะคะและสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ซื้อเพียงแค่ หนึ่งถึงสี่ กระถางนะคะจะมีค่าบริการจัดส่งนะคะแบบเหมาเหมาห้าสิบบาททุกบ้านค่ะสามารถสั่งซื้อได้ทั้งลูกค้าพร้อมโอนและเก็บเงินปลายทางนะจ๊ะโดยคลิปนี้นะคะแอมถ่ายทำคลิปไว้ประจำวันพุธที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน เราจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะแอมขอนะคะเป็นวันศุกร์นะคะที่หนึ่งธันวาคมนั่นเองนะคะโดยนะคะทางสวนของเรานะคะจะแพ็คจัดส่งทั้งกระถางแบบครอบแก้วบรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ให้ทุกบ้านค่ะ และช่องทางนะคะติดต่อนะในการสั่งซื้อบอนสีค่ะลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า นะคะเดี๋ยวแอมจะขึ้นรูป คิว อาร์ Code นะคะพร้อมกับเบอร์โทรไว้ทางมุมล่างด้านซ้ายมืออีกเช่นเดิมนะคะ และอีกหนึ่งช่องทางนะคะในการติดตาม เรานะคะนั่นก็คือ Facebook บ้านนะ บอนสีค่ะสามารถสั่งซื้อนะคะบอนสีทางแชท Facebook ได้นะสะดวกช่องทางไหนก็ติดต่อช่องทางนั้นนะจ๊ะ ด้วยนะคะสำหรับลูกค้านะคะลุงป้านาอาท่านใดเนาะเป็นมือใหม่ที่เพิ่งเคยเข้ามารับชมนะคะการแบ่งปันบอนสีจากทางสวนเรานะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามสวนเราไว้ด้วยนะคะลูกค้าจะได้ไม่พลาดนะคะการแบ่งปันไม้นะคะสวยๆราคาเบาๆที่ทางสวนเรานำมาแบ่งปันในทุกๆคลิปค่ะชี้แจงรายละเอียดเรียบร้อยแล้วจ้าเดี๋ยวแอมจะพาไปรับชมนะคะไม้สวยๆในใน EP ที่สองร้อยสามนี้กันเลยจ้าวันนี้เริ่มกันที่รายการแรกนะคะต้นนี้มีชื่อว่ามิตรไมตรีนะคะเป็นไม้สีพื้นแดงนะคะกระดูกขาวค่ะเป็นงานโชว์กระดูกสวยเลยนะคะเลี้ยงนอกตู้โทนสีดีมากๆค่ะนะคะสามารถทำฟอร์มกอได้อย่างสวยงามนะคะสำหรับมิตรไมตรีนะคะในคลิปนี้นะแอมนำมาแบ่งปันทั้งหมดหกกระถางนะคะแบ่งให้ในราคาที่กระถางละห้าสิบบาทค่ะกลับมาอีกครั้งค่ะกับสำหรับรายการนี้นะคะโทนสีหวานค่ะน้องมีชื่อว่ามณีสัตบันนะคะโตไปสวยมากใบดกเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะจะมีเม็ดสีชมพูและเลื่อยอยู่ตรงนี้นะสวยค่ะนะคะวันนี้มีมาแบ่งปันทั้งหมดหกกระถางค่ะแบ่งให้ในราคาเบาๆนะแบ่งที่กระถางละสี่สิบบาทเท่านั้นนะคะสี่สิบบาทนะคะสำหรับมือใหม่นะลองรับต้นนี้นะคะไปฝึกมือเลี้ยงดูนะคะแอบวันนี้นะคะมีมาแบ่งปันหกกระถางด้วยกันนะจ๊ะมณีสัตบันในราคาสี่สิบบาทค่ะต่อกันที่รายการนี้บ้างค่ะรายการนี้นะคะมีชื่อว่าเศรษฐีสุพรรณนะคะเศรษฐีสุพรรณเลี้ยงนอกตู้โทนสีออกชมพูสวยมากค่ะใบดกด้วยนะโทนสีเขาเด่นเลยนะต้นนี้บอกเลยนะคะขายดีมากค่ะเพราะว่าน้องเลี้ยงง่ายนะจ๊ะเศรษฐีสุพรรณนะคะในคลิปนี้นะแอมนำมาแบ่งปันทั้งหมดสามกระถางแล้วก็จะมีสำรองอยู่สองกระถางนะคะแบ่งให้ในราคาที่กระถางละห้าสิบบาทเท่านั้นนะ ชุดนี้ความสูงอยู่ประมาณ สิบสอง สิบสาม เซนนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ เริ่มกับสีชมพูแบบนี้มาแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะมีมาแบ่งปันทั้งหมด สาม กระถางและสำรองอีกสอง รวมแล้วก็ ห้า กระถางจ้า ต่อกันที่รายการนี้นะคะ มีชื่อว่าสาลิกาลิ้นทองนะคะ โทนสีพาสเทลเขาจะออกโทนสีอ่อนๆแบบนี้ละค่ะนะคะ แต่ชื่อดีนะคะ เป็นมงคลนะคะ น่าเลี้ยงนะ ชื่อว่าสาลิกาลิ้นทองค่ะ วันนี้คัดนะคะ มาได้สี่กระถางค่ะ ความสูงของเขาก็จะอยู่ประมาณสิบเกือบ สิบสอง เซนครึ่งแล้วนะคะ แอมแบ่งให้ในราคาที่กระถางละนะคะ อี พี นี้แอมแบ่งปันที่ หกสิบ บาทนะคะ วันนี้มีมาแบ่งปันทั้งหมด สี่ กระถางค่ะมาต่อกันที่รายการนี้นะคะ ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าลายเบญจรงค์นะคะ โทนสีนะใบพื้นเขาจะออกคล้ายๆ เขียวใบตองอ่อนนะคะ ขอบสีแดงสวยนะคะ เม็ดสีแดงใหญ่นะคะ ต้นนี้นะเป็นไม้ยุคกลางนะคะอ่ะวันนี้นะคะแอมมีมาแบ่งปันทั้งหมด สาม กระถางค่ะ แบ่งให้ในราคานะคะสำหรับลายเบญจรงค์นะ แบ่งให้ในราคา หกสิบ บาทนะคะ ความสูงก็จะอยู่ประมาณนี้นะ สิบ สิบเอ็ด เซนนะคะ ประมาณคืบมือนะคะของแอมเนาะวันนี้มีมาแบ่งปันนะคะ สาม กระถางด้วยกันค่ะ ต่อกันที่รายการนี้ค่ะนะคะ ชื่อเป็นมงคลอีกแล้วค่ะนะคะ สีเขาจะออกนะคะ โทนนะ ออกแดงกระดูกเขียวนะคะ โทนสีสวยค่ะ มีชื่อว่าคุ้มทรัพย์นะคะ สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ โทนสีเขาจะออกแดงแป๊ดเลยนะ ตัดด้วยงานกระดูกเขียวนะ วันนี้นะคะ แอมนำมาแบ่งปันนะคะ โตแล้วค่ะ รุ่นนี้ได้สี่กระถางนะ แบ่งให้ในราคานะคะ คุ้มทรัพย์แอมแบ่งที่นะคะ เจ็ดสิบ บาทค่ะนะคะ ต้นนี้แบ่งที่ เจ็ดสิบ บาทนะคะ วันนี้มีมาแบ่งปันทั้งหมดสี่กระถางค่ะ ต้นนี้สวยมากให้ดูใบใหม่นะคะ ถ้าโตเต็มที่สีเขาจะแบบว่าเข้มแล้วก็ใบมันกว่านี้ค่ะ น่าสะสมจ้ารายการต่อมานะคะ ต้นนี้เป็นไม้โชว์กระดูกค่ะ มีชื่อว่าม้าแก้วนะคะ ถ้าได้รับแดดนะคะ มากเกินไปโทนสีเขาก็จะแดงแบบนี้นะคะ แต่ถ้าได้รับแดดที่พอดีพอดีนะ โทนสีเขาก็จะมานะคะ ประมาณนี้นะ กระดูกแดงสวยค่ะนะคะ ที่สำคัญนะเลี้ยงนอกตู้ได้ดีมากๆค่ะ ใบหนาก้านใหญ่นะทำความกอดนะคะ สักสองต้นแบบนี้นะคะ สวยเลยนะม้าแก้วค่ะ วันนี้เอมมีมาแบ่งปันทั้งหมดสามกระถางค่ะ ความสูงอยู่ประมาณสิบสามเซนเลยนะแอมแบ่งให้นะคะสำหรับม้าแก้วทั้งสามกระถางนี้นะ แบ่งให้ในราคากระถางละหกสิบบาทค่ะมาต่อกันที่รายการนี้นะคะ มีชื่อว่าศิลาเพชรนะคะสำหรับศิลาเพชรนะคะ วันนี้มีมาแบ่งปันทั้งหมดสี่กระถางด้วยกันนะคะสำหรับศิลาเพชรนะคะ ชุดนี้ความสูงอยู่ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม เซนนะจ๊ะ แอมแบ่งให้นะคะในราคากระถางละหกสิบบาทค่ะศิลาเพชรนะ แบ่งให้ในราคาที่หกสิบบาทนะคะ โทนสีสวยนะคะต้นนี้นะสามารถผ่าแผงได้บอลหลายชื่อเลยนะคะ ก็จะมีนะคะเหนือดวงเหรอนะหาดใหญ่ อันนี้ก็ผ่าแผงมาจากแบบว่าศิลาเพชรนะคะคือแบบว่าแผงออกมาได้สวยมากค่ะนะคะ ไม่แน่นะคะ ลูกค้ารับไปนะคะ แตกหน่อมาอาจจะได้แผลงสักต้นก็ได้นะ ฝากรายการนี้ไว้ด้วยนะคะ มีชื่อว่าศิลาเพชรนะคะ ในราคาหกสิบบาทเท่านั้นจ้า มาต่อกันที่รายการนี้เลยนะคะ มีชื่อว่าทิพวาลีนะคะ ทรงใบดกมากนะคะ ต้นนี้นะแผลงมาจากดารานพรัตน์นั่นเองนะคะ ซึ่งจะมีชื่อเรียกอีกหนึ่งชื่อนั่นก็คือทิพวารีนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะแอมนำมาแบ่งปันให้ในราคานะคะ กระถางละหกสิบบาทค่ะ ความสูงก็จะอยู่ประมาณสิบเซนนะคะ น้องเป็นไม้ที่ไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ฟอร์มใบดกชั้นใบดีเลยนะต้นนี้น่าเก็บน่าเลี้ยงนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ รายการนี้นะทิพวารีในราคาหกสิบบาทค่ะมาต่อกันที่บอนกาบรายการนี้นะคะ เป็นบอนกาบนะคะ ไม่ทราบชื่อค่ะนะคะ แอมเก็บมาจากรังบอนเก่านะต้นนี้นะคะ เป็นบอนกาบไม่ทราบชื่อนะคะ โทนสีเขาจะออกสีปูนนะคะต้นนี้นะสวยเลยนะคะต้นนี้นะอ่าแอมแบ่งให้นะคะในราคานะแอมขอที่แปดสิบบาทนะคะ บอกแอมนานะว่าเป็นไม้เก่าจำชื่อไม่ได้นะคะ หรือจะแจ้งเป็นบอนกาบนะคะ สีปูนก็ได้นะคะ สีเขาเรียกปูนเคี้ยวหมากอะค่ะ โทนสีประมาณนี้เลยนะ ประมาณนี้ค่ะ เป็นไม้เก่านะคะ สวยมากนะคะ อันนี้เริ่มนะคะ เริ่มกางใบออกมาแล้วนะคะ สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ค่ะนะคะ โทนสีสวยเลยนะ วันนี้แอมนำมาแบ่งปันสามกระถางค่ะ แบ่งให้ในราคากระถางละแปดสิบบาทจ้า มากันที่กาบรายการนี้นะคะ เป็นไม้ป้ายนะคะ เขาจะป้ายช่วงกาบนะคะต้นนี้นะเสน่ห์ของเขาคือจะป้ายช่วงกาบนะคะ ด้านบนเขาจะไม่ป้ายนะคะ มีชื่อว่าบานชื่นค่ะนะคะ แอมนำมาแบ่งปันสองกระถางนะคะ คลิปนี้มีมาแบ่งปันสองกระถางค่ะ แบ่งให้ในราคาที่นะคะ บานชื่นแอมขอที่แปดสิบบาทค่ะ วันนี้มีมาสองกระถางค่ะ ต่อกันที่รายการนี้นะคะ น้องมีชื่อว่าดารารายนะคะ แดงสดตั้งแต่เล็กเลยนะคะต้นนี้นะคะสวยมากค่ะน่าเก็บนะ วันนี้แอมมีมาแบ่งปันทั้งหมดสามกระถางนะจ๊ะสำหรับดาราลายนะคะ แอมขอที่เจ็ดสิบบาทนะ กระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะ วันนี้มีมาแบ่งปันทั้งหมดสามกระถางค่ะ รุ่นนี้นะคะ ความสูงจะอยู่ประมาณนะสิบสองเซนครึ่งนะคะ ประมาณนี้นะ ไซส์นี้สามารถย้ายขึ้นกระถางหกนิ้วได้แล้วจ้า อีกแล้วค่ะ ไม้ฟอร์มกอแฟนตาซีราคาเบาๆนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นชุดนี้จะเป็นนางฟ้าจำแรงนะคะสองต้นแล้วก็นกเล็กรัตนาจักรหนึ่งต้นนะคะ แต่ละกระถางก็จะจัดให้แบบแน่นๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับท่านใดที่ชอบเลี้ยงไม้นอกตู้แล้วก็อยากได้ฟอร์มกอแปลกๆนะคะ วันนี้แอมมีนางฟ้าจำแรงกับนกเล็กรัตนาจักรต้นนี้โตหน่อยเนาะก็จะมีเพียงแค่อย่างละหนึ่งนะคะ นกเล็กหนึ่งแล้วก็นางฟ้าจำแรงหนึ่งต้นนะคะ ต้นสูงหน่อยต้นใหญ่กว่าเขานะคะ มาบอกราคากันเลยนะ เดี๋ยวพูดเยอะแล้วจะลืมราคาค่ะสำหรับไม้ฟอร์มกอแฟนตาซีนะคะ ชุดนี้นะ แอมแบ่งปันให้ในราคานะคะ แอมขอที่เจ็ดสิบบาทนะคะ ได้ฟอร์มกอสวยๆแบบนี้ไปเลยค่ะกันที่รายการนี้นะคะ ลูกค้าหลายๆบ้านรอมากค่ะนะคะ น้องโตแล้วเริ่มกัดสีแล้วนะคะ ต้นนี้นะคะมีชื่อว่ามนเทียนทองนะคะ มนเทียนทองโตไปสวยมากค่ะ นี่แหละค่ะเสน่ห์ของบอนเก่านะคะ เขาจะมีลักษณะทรงใบยาวนะคะ เดี๋ยวให้ดูต้นที่แบบว่าเริ่มกัดสีแล้วกันเนาะ จะไม่ขึ้นตัวอย่างตอนโตให้ชมเนาะ โทนสีเขาก็จะออกประมาณนี้นะคะ กระดูกเขาก็จะเด่นชัดกว่านี้นะ โตไปแบบว่าสวยมากค่ะ ท่านใดที่ชอบแบบว่าไม้เก่าทรงใบยาวนะคะ ต้นนี้น่าเลี้ยงนะ มนเทียนทองค่ะ คลิปนี้นะคะ แอมนำมาแบ่งปันทั้งหมดหกกระถางค่ะ โตแล้วนะคะหกกระถางค่ะเริ่มกัดสีนะแบ่งที่นะคะมนเทียนทองแอมขอที่แปดสิบบาทเท่านั้นค่ะวันนี้มีมาแบ่งปันทั้งหมดหกกระถางนะคะต่อกันที่รายการนี้นะคะเป็นไม้เก่าค่ะมีชื่อว่านะคะสุพรรณหงษ์หรือเรือสุพรรณหงษ์นั่นเองค่ะวันนี้นะคะคัดมาได้สามกระถางคัดมาได้ห้ากระถางค่ะเดี๋ยวจะขอยกออกก่อนนะเดี๋ยวอยากจะให้ดูฟอร์มเต็มๆของไม้ชุดนี้ที่แอมนำมาแบ่งปันนะคะสำหรับไม้ชุดนี้นะก็จะมีอยู่ประมาณนะคะห้าใบหกใบประมาณนี้ค่ะความสูงของน้องจะอยู่ประมาณสิบสองนะคะตรงคอก้านนะความสูงสิบสองนะคะถ้านับสุดใบก็สิบสี่ สิบสี่เซนนั่นแหละค่ะนะคะวันนี้นะคะสำหรับรายการนี้นะเดี๋ยวแอมจะค้นรูปนะคะตัวอย่างตอนโตของอ่าสุพรรณหงษ์นะคะในอ่าในเขาเรียกว่าในเน็ตมาให้ชมแล้วกันเนาะเพราะว่าแอมไม่ได้ถ่ายรูปไว้นะคะแต่เขาสวยมากค่ะวันนี้นะคะมีมาแบ่งปันทั้งหมดห้ากระถางค่ะแบ่งให้ในราคากระถางละแปดสิบบาทค่ะแอมขอที่แปดสิบบาทนะคะแบ่งกันไปเลี้ยงแบ่งกันไปสะสมนะคะต้นนี้โตไปกัดสีสวยมากๆค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะเป็นไม้ป้ายนะคะมีชื่อว่าเจ้าล้านช้างนะคะซึ่งวันนี้นะคะมีมาแบ่งปันทั้งหมดห้า หกกระถางนะคะประมาณนี้นะแอมแบ่งให้นะคะในราคาที่กระถางละแปดสิบบาทนะคะเจ้าล้านช้างนะแอมคัดแบบนี้มาให้นะคะป้ายสวยทุกใบนะคะความสูงอยู่ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ เซนนะคะต้นแข็งแรงแล้วค่ะนะคะเดี๋ยวจะให้ดูแต่ละต้นนะแบ่งปันที่แปดสิบบาทนะคะวันนี้มีประมาณนะคะหกกระถางค่ะจะให้ดูแต่ละกระถางนะ คัดแบบว่าป้ายสวยๆมาให้นะคะเดี๋ยวแอมขออนุญาตเลือกให้นะจ๊ะไม่ต้องห่วงค่ะนะคะชุดนี้ป้ายสวยมากค่ะต่อกันที่รายการนี้ค่ะไม้ป้ายอมตะนะคะต้นนี้เขาจะออกพื้นสีเขียวเข้มๆป้ายสีแดงนะคะต้นนี้มีชื่อว่ารัตนสินนั่นเองนะคะสำหรับรัตนสินนะคะชุดนี้นะความสูงก็จะอยู่ประมาณสิบสองเซนนะคะประมาณนี้นะคะต้นน้องแข็งแรงนะคะสามารถย้ายขึ้นกระถางนะคะ หกนิ้วได้เลยนะวันนี้มีมาแบ่งปันทั้งหมดทั้งหมดนะคะหกกระถางค่ะแบ่งให้ในราคานะสำหรับรัตนสินนะคะแอมขอที่ อ่าแปดสิบบาทแล้วกันคลิปนี้นะคะ EP ที่สองร้อยสามนี้นะคะสำหรับรัตนสินนะจ๊ะแอมแบ่งให้ในราคาแปดสิบบาทค่ะวันนี้มีมาแบ่งปันหกกระถางแล้วก็มีสำรองอีกประมาณสี่กระถางนะทั้งหมดก็สิบกระถางด้วยกันค่ะ มาต่อกันที่รายการไม้ฟอร์มก่อต้นนี้นะคะมีชื่อว่านางวิชุดานะคะนางวิชุดานะคะเขาจะออกโทนหวานหน่อยเนาะแล้วก็มีความป้ายด้วยนะคะที่สำคัญนะคะนางวิชุดาชุดนี้นะคะเป็นไม้ฟอร์มก่อค่ะแอมแบ่งให้นะคะในราคากระถางละเก้าสิบบาทค่ะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะชุดนี้นะคะมีมาแบ่งปันประมาณสี่กระถางนะคะจะหยิบตัวอย่างมาให้ดูหนึ่งกระถางนะเพราะว่า ต้นน้องนะคะสูงใหญ่ล้นจอค่ะนะคะความสูงอยู่ประมาณสิบหกเซนนะคะประมาณนี้นะคะอันนี้อ่ะตัวอย่างอีกสักหนึ่งกระถางแล้วกันนะคะโทนสีประมาณนี้นะความสูงเขาจะแบบว่าแอมจะคัดความสูงเริ่มต้นที่ สิบสามถึงสิบสี่ เซนนะคะสำหรับนางวิชุดาฟอร์มกอกระชุดนี้นะแบ่งปันที่ เก้าสิบ บาทค่ะสวยๆค่ะเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะจ๊ะต่อกันที่รายการนี้นะคะจะเป็นไม้คู่ฝักกับเพชรเจ็ดสีก็ว่าได้ค่ะน้องมีชื่อว่าพระธาตุพนมนะคะพระธาตุพนมนะคะทรงใบไทยปลายใบแหลมนะคะเม็ดสีแดงใหญ่กว่านะคะต้นนี้นะทรงใบเขาจะออกแบบยับยับไม่เรียบเหมือนเพชรเจ็ดสีนะสำหรับต้นนี้นะคะแรกๆแอมเล่นบอนสีอ่ะแอมก็สับสนเหมือนกันค่ะระหว่างสองต้นนี้นะคะวันนี้นะคะแอมนำมาแบ่งปันทั้งหมดสามกระถางค่ะนะคะเราแบ่งให้ในราคานะคะสำหรับพระธาตุพนมนี้นะคะแอมขอที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะด่างสวยมากค่ะต้นนี้นะนี่เลยนะคะเดี๋ยวแอมขออนุญาตเลือกให้นะคะท่านที่ใดที่สั่งมาก่อนก็รับต้นโตไปก่อนแล้วกันเนาะอันนี้ก็จะเป็นท่านที่สองนะคะส่วนท่านล่าสุดนะคะก็จะได้เป็นอ่ากระถางนี้ไปแล้วก็จะได้นะคะต้นนี้เป็นไม้แผลงซึ่งแอมไม่แน่ใจว่าแผลงมาจากอะไรนะไปคู่กับพระธาตุพนมนะคะได้ไปสองต้นเลยนะวันนี้นะคะแบ่งให้ในราคาที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นค่ะต่อกันที่รายการนี้นะคะเป็นไม้ด่างนะคะด่างขาวด่างเหลืองสวยมากนะคะสีพื้นเขานะคะไม่สีแดงนี้นะคะเขาจะแตกกระจายเต็มใบนะคะแล้วก็มีความด่างเหลืองด่างขาวนะคะต้นนี้มีชื่อว่าเทวกรรมรังรักนะคะจัดอยู่ในตับสะพานนั่นเองค่ะวันนี้นะคะคัดแบบว่าด่างป้ายสวยๆมาให้สามกระถางนะคะแบ่งปันที่นะคะสำหรับเทวกรรมรังรักนะคะลายสวยๆแบบนี้นะคะความสูงนะเดี๋ยวแอมจะให้ดูนะคะความสูงของชุดนี้อยู่ประมาณสิบสี่เซนแล้วนะคะต้นแข็งแรงแล้วค่ะนะคะแอมแบ่งให้ในราคาที่นะคะเทวกรรมรังรักแอมขอที่หนึ่งร้อยบาทนะคะขอที่หนึ่งร้อยบาทค่ะมีมาแบ่งปันทั้งหมดสามกระถางนะคะเดี๋ยวแอมเลือกให้นะลายใบเขาด่างมาสวยเหมือนกันเลยนะอันนี้จะเป็นอ่ะกระถางที่สี่ไม่ได้หยิบขึ้นมานะคะใบใหม่มาน้องก็ด่างเหลืองมานะคะไม่ต้องกลัวค่ะเขาขึ้นลายแบบนี้มาแน่นอนค่ะสำหรับบอนสีต้นนี้นะทำยากมากๆค่ะน้อยนะคะที่จะได้ด่างสวยแบบนี้นะ ในราคาที่หนึ่งร้อยบาทจ้าต่อกันที่รายการนี้นะคะไม้ด่าง rare item มาแรงที่สุดนะคะต้นนี้ค่ะมีชื่อว่าเมืองเกาะเกร็ดนะคะบ้านไหนยังไม่เก็บนะคะรีบเลยนะวันนี้นะคะแอมมีมาแบ่งปันนะคะทั้งหมดสี่กระถางค่ะคัดลายแบบนี้มาให้เลยนะคะเม็ดสวยขอบชัดนะคะเมืองเกาะเกร็ดค่ะชุดนี้แอมขอที่หนึ่งร้อยบาทนะคะเมืองเกาะเกร็ดนะเดี๋ยวแอมขออนุญาตเลือกให้นะคะเพราะว่าแอมคัดลายแบบนี้มาให้เลยนะสวยทุกกระถางนะคะลูกค้าจ๋าไว้ใจแอมได้ค่ะนะคะอันนี้ออกมาด่างเหลืองเลยนะถ้าได้รับแดดที่เพียงพอนะคะได้รับแดดทั้งวันนะคะนะคะใต้สแลนเจ็ดสิบหรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะคะเมืองเกาะเกร็ดเขาจะขึ้นด่างเหลืองนะคะมาแบบนี้นะสวยเลยนะคะฝากไว้ด้วยค่ะรายการนี้น่าเก็บมากค่ะในราคาที่หนึ่งร้อยบาทจ้า ต่อกันที่รายการนี้นะคะ จะเป็นไม้เก่าค่ะ อยู่ในตับขุนช้างขุนแผนนะคะ ท่านใดที่พลาดไปแล้วนะคะ ชุดนี้มาแล้วค่ะ วันนี้มีมาแบ่งปันทั้งหมดสามกระถางนะคะ มีชื่อว่าอาจารย์คงนั่นเคเองค่ะนะคะ อาจารย์คงนะ ลักษณะเขาจะออกใบกลมนะคะ มีความป้ายสีชมพูนะคะต้นนี้ถ้าได้รับแดดที่เพียงพอเขาก็จะขึ้นนะคะ ป้ายชมพูมาแบบนี้นะคะ วันนี้นะแอมนำมาแบ่งปันนะคะสามกระถางค่ะ แบ่งให้ในราคาเท่าเดิมนะ ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะนะคะ คัดแบบว่านะคะ ป้ายแบบนี้มาให้เลยนะ ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่อกันที่รายการนี้นะคะ มีชื่อว่าเศรษฐีเรือทองนะคะ เดี๋ยวแอมจะขึ้นตัวอย่างตอนโตที่แตกกอแล้วนะคะ เป็นการประกอบนะคะ ในการตัดสินใจของลูกค้าค่ะ วันนี้นะคะ แอมนำมาแบ่งปันทั้งหมดสี่กระถางนะ แบ่งให้ในราคาที่นะคะ จัดไปแบบเบาๆแล้วกันนะ แบ่งให้ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ เศรษฐีเรือทองนะคะ แอมขออนุญาตเลือกให้นะคะ ลายใบเขาก็จะด่างมาประมาณนี้นะคะ โทนสีสวยมากค่ะ ที่สำคัญนะคะ เศรษฐีเรือทองแตกหน่อเร็วและไวมากค่ะนะคะ น่าเลี้ยงนะทำฟอร์มก่อได้เร็วเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะเศรษฐีเรือทองนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับรายการนี้นะคะ ชื่อว่าเศรษฐีเรือทอง คลิปนี้แบ่งปันให้ในราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทเท่านั้นค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการขายใน อี พี ที่ สองร้อยสาม ค่ะ คลิปนี้นะคะถ่ายทำไว้ประจำวันพุธที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนเราจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันศุกร์ที่ หนึ่ง ธันวาคม โดยทางสวนเรานะคะ แพ็คจัดส่งทางกระถางแบบครอบแก้วบรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ค่ะ และโปรนี้นะคะเป็นโปรเคลียร์ตู้ค่ะ ซื้อครบ ห้า ต้นเราจะส่งให้ฟรีนะคะ ถ้าไม่อยากเสียค่าจัดส่งซื้อให้ครบ ห้า ต้น เพราะทางสวนเราจะส่งให้ฟรีไม่มีบวกค่าบริการใดๆเพิ่มเติมนะจ๊ะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ย้ำอีกรอบค่ะ ซื้อเพียงแค่ หนึ่งถึงสี่ กระถางนะคะ จะมีค่าบริการจัดส่งแบบเหมาๆ ห้าสิบบาททุกบ้านค่ะ สั่งได้ทั้งลูกค้าพร้อมโอนและเก็บเงินปลายทางนะคะ และช่องทางติดต่อในการสั่งซื้อบอนสีกับทางสวนเรานะคะ ลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า บ้านนะบอนสีค่ะ ย้ำกันอีกรอบค่ะ เบอร์โทรนี้นะคะ อาจจะเป็นเบอร์ ต่างเครือข่ายนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ลูกค้าบางท่านอาจจะโทรไปผิดนะคะ หากลูกค้าท่านใดโทรไปผิดนะคะ ให้กดวางสายใหม่แล้วกดกลับมาที่เบอร์เดิมนะคะ จะเจอกับแอมนะ บ้านนาบอนสีหรือลูกค้าท่านใดนะคะ สะดวกแอดไลน์ก็แอดไลน์มานะที่เบอร์นี้หรือจะเป็นการเพิ่มเพื่อนโดย คิว อาร์ Code ก็ได้ค่ะ แคปรูป คิว อาร์ Code ไปนะคะ แล้วก็ไปเพิ่มเพื่อนนะคะ ทางอ่ะไลน์ได้เลยนะคะ ลุงป้าน้าอาท่านใดทำไม่เป็นนะคะ ให้ลูกหลานเนาะกลับมาจากเลิกเรียนแล้วก็แอดไลน์ไว้ก็ได้ค่ะ แอดไลน์ทิ้งไว้นะคะ ไม่สั่งซื้อตอนนี้ไม่เป็นไรค่ะ เพื่อถูกใจคลิปหน้านะคะ ลุงป้าน้าอาจะได้สั่งนะคะ เป็นแล้วก็ขอดูรูปต้นไม้ที่แอมจัดส่งให้ในแต่ละคลิปนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอให้ลูกค้ามีความสุขและสนุกกับการเลี้ยงบอนสีค่ะ เจอกันใหม่กับศูนย์เราบ้านนะบอนสีสำหรับวันนี้แอมขอตัวลานะคะ สวัสดีจ้า